แห่งป่าแห่งนี้ ม้าตัวนี้มีพลังถึง7ช้างสารด้วยกัน
นี่คือการไล่รำแบบศิลปะไทยครับ ซึ่งขณะนี้ศิลปะแนวนี้ไม่ที่อยู่ในหัวใจของวัยรุ่นเท่าไหร่นัก ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ให้แรงใจ สนับสนุนศิลปะไทยลิเกไทย และหนุ่มไทยครับ สุดที่รักอเนกลาภสองเทพบุตรสุดที่รัก ไอ้หนุ่มยอดกตัญญู ขอบคุณท่านเจ้าภาพกรรมการวัด ติดต่อผู้ให้การแสดงของสองเทพบุตรสุดที่รักครับ
ณกลางดง พง ป่า ยังมีมา น่า รัก ทั่วถิ่นที่ต่างรู้จัก เรามา ก็ทักเราได้ พระเป็น มหาป่า ผู้ยิ่งใหญ่ ภายในไพร พงพี มีฤทธิ์เดช เหลือที่ ในถิ่น แห่งนี้ รู้ได้ เรานี่แหละ มาป่า มาอยู่ที่หน้า พงไพร
เป็นธรรมดา ของสัตว์ ก็ต้องออกหากินตามชายป่าเป็นของธรรมดา เช่นกับม้าตัวนี้ครับ เป็นม้ามีบุญญาธิการมีพลังถึง7ช้างสาร ขอบคุณครับที่มีรางวัล ให้กับม้าเอาไปซื้อหญ้าครับ
เฮ้ยอยู่นะ
โทรสัมผัสกับขาวสด ธนูเพชรครับรับบทเป็นดาวดำ ผู้ที่ตามหาม้าทองตัวนี้มาเวลาช้านาน
ไอ้ม้าตัวนี้เนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไร แม้แต่ข้ามีพลังถึง7ทางสารยังจับไอ้ม้าตัวนี้ไม่ได้เลยแถมยัง กวนประสาทข้าซะที่สุดไม่ว่าจะเป็นยังไงวันนี้นะข้าต้องจับมันให้ได้ และดูมันดูมัน มาสิ ดูมันมันกวนประสาทเหลือเกิน พอแล้วหยุดกวนประสาทได้แล้ว
จับยากครับ ดาวดำตัวเตี้ยไปหน่อย
จับกี่ทีก็ไม่ได้